ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เลือดบ้านนอกครับ คลิปนี้เดี๋ยวพามาดูแสนดีครับ หลังจากฉีด ตัวยา เข็มสุดท้ายครับ ของการทำฮอร์โมนพีซิงครับ ฉีดตอน9:30ครับ ตอนนี้ประมาณบ่ายโมงครับ 9 10 11 12 13 ประมาณ 4 ชั่วโมงหลังจากฉีดครับ เดี๋ยวพามาดูความเปลี่ยนแปลงครับ ผมเช็คแล้วนะเมื่อกี้เห็นได้ชัดอยู่ครับ ทีนี้ก็เริ่ม หย่อนแล้วครับ เริ่มหย่อนแล้ว แต่ที่เห็นได้ชัดคือ จะไม่นิ่งนะครับ สีด้านในครับ นี่ครับ จิมมี่เริ่มร้อนแล้วครับ วัวที่เป็นสัด จิมมี่จะร้อนนะครับ เท่าที่ผม เคยประสบมา จะร้อนเป็นพิเศษครับ ส่วน ตัวที่ไม่เป็นสัดจะเย็นๆหน่อย เหมือนเลือดจะไปเลี้ยง ตรงส่วนนั้นเยอะครับ ฝั่งนี้ก็ เหลือ2ตัวครับ อีกตัวหนึ่งกระโดดออกไปข้างนอกนะครับ ไปแย่งเจ้าอินกินหมดละ ก็ปล่อยให้อยู่ข้างนอกไปครับเล็มหญ้าข้างนอกไป2ตัวนี้ก็กักไว้ครับ กินด้วยกันได้ครับ ผมให้เต็มเลยนะเต็มถังเลยครับทั้ง2ตัวแล้วก็เดี๋ยวจะมีเพิ่ม ให้1กระสอบครับ1ถังนี่ก็คือครึ่งถังนี่ก็คือ1กระสอบเลยนะ กระสอบ30กิโลครับ เต็มกระสอบเลย ใกล้จะหมดแล้วครับหญ้าเนเปีย สับให้ทุกวันครับ มาคุยดูกันหน่อยครับ นี่คืออึของแสนดีนะ นี่ครับ ก็กินหญ้าเนเปียแบบเพียวๆเลยอึก็จะสีนี้ครับ แต่ถ้ากินหญ้าแพงโกล่าก็จะอีกสีหนึ่ง ตอนอึออกมาแรกๆก็จะเป็นสีแบบ เขียวๆแบบอ่อนๆพอโดนแดดหน่อยก็จะเข้มขึ้นเข้มขึ้นครับ เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเลยนะ ก็โปรตีนจะเยอะกว่าหญ้าแก่หน่อยครับ นี่เป็นหญ้าเกรดเอ ก็ไม่มีพยาธินะ อารมณ์ก็อึดีครับ ไม่แข็งเกินไป มีน้ำครับชุ่มๆ ก็ตามโปรแกรมก็พรุ่งนี้จะเป็นการผสมครับ มาลุ้นกันครับพี่น้องครับ โดยรวมแล้วยังนิ่งอยู่ยังไม่ถึงขั้นที่ร้องแบบ หาตัวผู้ครับ ยังไม่ร้อง แต่คิดว่าพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้อย่างช้าก็ประมาณ ตอนบ่ายครับ จะทำการผสม ได้เรื่องยังไงก็จะทำคลิป ให้พี่น้องได้ดูครับ วันนี้ค่อนข้างจะมีแดดหน่อยครับตอนเช้านี่เหมือนฝนจะตก แต่คิดว่าคงจะตกตอนบ่ายนะ เพราะเมฆขึ้นมาแล้วครับ ผมก็จะดู ความเปลี่ยนแปลงของแสนดีทุกอย่างนะครับ เพราะว่า ถ้าใช้ได้ผลผมก็จะใช้กับตัวอื่น ในวันข้างหน้าครับ ถ้ามีโอกาสใช้ ส่วนใหญ่วัวผมเป็นวัวที่กินหญ้าอย่างเดียวครับ อาหารเสริมจะเสริมให้เฉพาะแค่เกลือแร่ก้อน นานๆถึงจะมีพวก ผง ที่เป็นอาหารเสริมให้กับวัวครับ เพราะว่าอยู่ทางเหนือนี่เข้าถึงยากหน่อยครับ เจ้าที่เขาผลิตเขาจะอยู่ทางโซนอีสานซะเยอะครับ มันเงาแล้วครับ แต่ยังไม่ตึงมาก ยังไม่ร้องยังไม่ขึ้นโคมตัวอื่นครับ รอไปก่อนครับ ไม่รีบครับ ตามโปรแกรมก็จะอยู่วันพรุ่งนี้ ขนหางก็ยังสักๆอยู่ครับ ยังไม่ถือว่าสมบูรณ์เต็มร้อยครับ แต่ก็พร้อมนะ พร้อมสำหรับการผสมอยู่ ถือว่าร่างกายไม่โทรมครับ ไม่โทรมมาก เพราะหย่านมเร็วครับ ถ้าเกิดให้ลูกกินนมไปอีกนี่ เขาบอกไว้เลยว่าสุดๆครับ แบบแสนดีนี่ เพราะว่าไม่ได้กินอาหารเลย ไม่ได้กินอาหารข้น ไม่ได้กินอาหารเสริม จะเป็นหญ้าซะส่วนใหญ่ครับ หญ้าก็จะมีหลากหลายหน่อย แต่ช่วงนี้เริ่มจะเข้าหน้าแล้งครับ เข้าหน้าหนาวก็เหมือนหน้าแล้งเลย หญ้าก็จะไม่ค่อยโตครับ ไม่ค่อยแตกยอดเท่าไหร่ ฝั่งนู้นก็น่าจะหมดแล้วครับ หญ้า ออกมาเดินแล้ว เจ้าอินครับ อีกไม่กี่วันครับ จะครบ 5 เดือนแล้ว ปล่อยให้เขาไปหาเล็มข้างนอกครับ สองตัวนี้อยู่ด้วยกันได้ ไม่ค่อยดื้อเท่าไหร่ครับ แต่พวกนี้นี่ ระดับปรมาจารย์ครับ ความดื้อ แต่ละตัวนี่ไม่หนีกันครับ ความดื้อ ไปแล้วครับ ไก่แจ้ <laughs> ฝนตกแดดออกแบบนี้ไก่แจ้จะคึกคักหน่อยครับ ก็คอยมากินแมลงที่มันตอมวัวด้วยครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัว ลาไปก่อนแล้วครับ เดี๋ยวได้ผลยังไงก็จะทำคลิปอัปเดตไว้ไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ